The Truth เจาะลึกจริง
เดือดหนักซีเรียประกาศทำศึกอิสราเอลลั่นต้องยึดดินแดนซัดสหรัฐหนุนหลังขณะที่อียิปต์ส่งกองทัพและรถถังลุยชายแดนแล้วจากที่มีการรายงานค่ะถึงการโจมตีฐานทัพสหรัฐในซีเรียและอิรักหลายครั้งก่อนที่จะมีการตอบโต้จากฝ่ายของกองทัพสหรัฐซึ่งสถานการณ์ค่ะยังคงรุนแรงและดูเหมือนว่าขณะนี้ได้กลายเป็นชนวนให้ซีเรียประกาศสู้อย่างเต็มกำลังแล้วล่าสุดค่ะวันที่ 11 กุมภาพันธ์ ปี 2567 เว็บไซต์ Top War ก็มีการออกมาเผยแพร่ข้อความที่ระบุถึงเนื้อหาว่ารัฐมนตรีต่างประเทศซีเรียไฟซาล อัลมิกดาดได้มีการแถลงซีเรียต่อสู้กับอิสราเอลหลายครั้งและขณะนี้พร้อมสำหรับสงครามครั้งใหม่แต่ก็ยังไม่ได้มีการตัดสินใจค่ะว่าเมื่อใดและที่ไหนหัวหน้ากระทรวงการต่างประเทศซีเรียมีการกล่าวในแถลงการร่วมกับรัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่านฮอสเซน อามี อับดุลลาเฮียนในระหว่างการแถลงการนั้นเขากล่าวว่าสาธารณรัฐอาหรับซีเรียได้ทำสงครามกับอิสราเอลหลายครั้งและขณะนี้กำลังเตรียมพร้อมที่จะทำสงครามอีกครั้งซีเรียได้ทำสงครามหลายครั้งกับกลุ่มไซออนิสต์และพร้อมสำหรับสงครามเพิ่มเติมซีเรียจะเป็นผู้ตัดสินว่าเมื่อใดและที่ไหนอัลมิกดัดกล่าวพร้อมกับมีการเสริมว่าดามัสกัสถือว่าการยึดครองดินแดนซีเรียส่วนหนึ่งของอิสราเอลในที่ราบสูงโกลันของอิสราเอลนั้นผิดกฎหมายและการกระทำของสหรัฐอเมริกาและตุรกีในเขตอาณาเขตของสาธารณรัฐอาหรับซีเรียก็ผิดกฎหมายเช่นกันซีเรียพร้อมที่จะปลดปล่อยดินแดนของตนเองวันนี้รัฐมนตรีต่างประเทศอิหร่านค่ะยังได้มีการจัดการเจรจากับประธานาธิบดีบาซาสอัลอาซัสของซีเรียซึ่งผู้นำซีเรียค่ะมีการกล่าวว่าความขัดแย้งที่เริ่มต้นโดยอิสราเอลอาจจะแพร่กระจายไปยังตะวันออกกลางทั้งหมดเนื่องจากสหรัฐอเมริกาวอชิงตันยังคงจัดหาอาวุธให้กับกองทัพอิสราเอลต่อไปทั้งนี้ค่ะอิสราเอลได้มีการโจมตีดินแดนซีเรียอย่างต่อเนื่องโดยอ้างว่ามีองค์กรก่อการร้ายอยู่ที่นั่นซึ่งคุกคามเทลอาวีฟหลังจากที่ความขัดแย้งกับฮามาสเริ่มต้นขึ้นจำนวนการโจมตีก็เพิ่มขึ้นกองทัพอากาศอิสราเอลได้มีการปิดการใช้งานสนามบิน2แห่งแล้วและไปไม่ถึงสนามบินแห่งที่3เพียงเพราะมีฐานทัพรัสเซียอยู่ไกลๆด้านอียิปต์ค่ะมีการเสริมกำลังพรมแดนติดกับฉนวนกาซาซึ่งก็เกรงว่าผู้ลี้ภัยชาวปาเลสไตน์จะมีการบุกเข้ามาตามรายงานของรอยเตอร์มีประมาณ 40 คนถูกส่งไปยังชายแดนพร้อมกับรถถัง M1A1 Abrams ของกองพลรถถังที่ 4 ของกองทัพอียิปต์กองทัพอียิปต์ค่ะมีการส่งกองกำลังเพิ่มเติมในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไซนายเพื่อที่จะเสริมกำลังชายแดนติดกับฉนวนกาซาสิ่งนี้ค่ะกำลังดำเนินการในกรณีที่ผู้ลี้ภัยชาวปาเลสไตน์บุกผ่านชายแดนและหลบหนีจากกองทัพอิสราเอลที่เข้ามาในเมืองราฟาทางตอนใต้ของฉนวนกาซาไคโรค่ะมีการกล่าวย้ำจะไม่อนุญาตให้ชาวปาเลสไตน์เข้าไปในดินแดนของตนชาวอียิปต์มีประสบการณ์ด้านลบอยู่แล้วในกรณีที่ไม่เชื่อฟังกองทัพอียิปต์ก็จะทำการเปิดฉากสังหาร ขณะที่นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮูของอิสราเอลกล่าวว่าในอนาคตอันใกล้นี้กองกำลังป้องกันประเทศอิสราเอลจะเริ่มปฏิบัติการในเมืองราฟาซึ่งอยู่ทางตอนใต้ของฉนวนกาซาอยู่ภายใต้การควบคุมของกลุ่มฮามาสตามรายงานของหน่วยข่าวกรองของอิสราเอลค่ะอาจมีขึ้นถึง4กองพันของการเคลื่อนไหวและนั่นหมายถึงการบินขีปนาวุธและปืนใหญ่ในพื้นที่ที่มีประชากรเนื่องจากการเข้าไปในพื้นที่โดยหน่วยทหารราบจะนำไปสู่การสูญเสียที่ไม่ยุติธรรมอิสราเอลต้องการที่จะปฏิบัติการให้เสร็จสิ้นโดยเร็วที่สุดเพื่อทำการประกาศความพ่ายแพ้ของกลุ่มฮามาสแต่สถานการณ์รอบๆราฟานั้นก็ไม่ใช่เรื่องง่ายสหรัฐค่ะสนับสนุนการจำกัดผลกระทบต่อพลเรือนซาอุดิอาระเบีย กาตาร์ สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์และจอร์แดนโดยทั่วไปต่อต้านปฏิบัติการดังกล่าวและอียิปต์กำลังขู่ว่าจะทำลายสนธิสัญญาสันติภาพกับอิสราเอลในปีพ.ศ. 2521 ไคโรไม่ได้ต่อต้านปฏิบัติการของอิสราเอลแต่เกรงว่าผู้ลี้ภัยชาวปาเลสไตน์จะหลั่งไหลเข้ามาในคาบสมุทรซีนายซึ่งสถานการณ์ตึงเครียดอยู่แล้วช็อกสะเทือนโลกรัสเซียโจมตีทางอากาศครั้งใหญ่ป้อมอัฟดีอิฟกาอดีตประธานาธิบดีสหรัฐแถลงควรปล่อยให้ปูตินโจมตีประเทศนาโตจากสถานการณ์สู้รบในตะวันออกกลางยังคงดำเนินอยู่แต่อีกสมรภูมิหนึ่งค่ะก็ยังมีการปะทะกันอย่างต่อเนื่องระหว่างกองทัพรัสเซียกับยูเครนโดยทั้งสองเหตุการณ์ค่ะมีสหรัฐอเมริกาเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยอย่างมีนัยสำคัญทั้งนี้เมื่อวันที่ 11 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเว็บไซต์ Top War มีการเผยแพร่ข้อมูลล่าสุดค่ะของการสู้รบระหว่างรัสเซียกับยูเครนว่าผู้สมัครชิงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ทรัมป์มีการแถลงระหว่างการหาเสียงในเมืองคอนเวย์เซาท์แคโรไลนาปล่อยให้รัสเซียโจมตีประเทศนาโต้ใดๆก็ตามที่จ่ายเงินน้อยกว่าทุนของพันธมิตรอย่างปลอดภัยเพราะจะต้องชำระค่าใช้จ่ายตามภาระผูกพันทางการเงินของคุณการโจมตีโดยกองทัพรัสเซียจะเป็นการลงโทษที่เหมาะสมสำหรับพันธมิตรของสหรัฐที่ใช้เงินน้อยกว่า 2% ในการใช้จ่ายด้านการป้องกันโดยขึ้นอยู่กับการคุ้มครองของชาวอเมริกันและทรัมป์ค่ะยังพูดถึงการดำรงอยู่อย่างต่อเนื่องของยูเครนการปกป้องตัวเองจากการรุกรานเกี่ยวกับโอกาสในการทำงานของพันธมิตรแอตแลนติกเหนือและทรัมป์ค่ะรู้สึกโกรธเคืองที่ประเทศนาโต้หลายประเทศปฏิเสธที่จะลงทุนในการป้องกันประเทศของวอชิงตันสัญญาว่าจะปกป้องพวกเขาหากจำเป็นแต่สมาชิกนาโต้จะต้องปฏิบัติตามพันธกรณีของตนด้วยอย่างไรก็ตามค่ะท็อปวอลยังมีการระบุด้วยว่าเขาก็คือทรัมป์นั้นกล่าวถึงหนึ่งในผู้นำของรัฐพันธมิตรที่มีการถามเขาโดยตรงระหว่างการดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีว่าชาวอเมริกันจะปกป้องประเทศหรือไม่หากเขาไม่จ่ายเงินซึ่งอดีตประธานาธิบดีสหรัฐกล่าวว่า ผู้ผิดนัดคืออาชญากรที่ไม่สมควรได้รับการคุ้มครองในการสำรวจความคิดเห็นสาธารณะที่ดำเนินการในสหรัฐอเมริกาพลเมืองส่วนใหญ่ของประเทศให้ความสำคัญกับโดนัลด์ทรัมป์มากกว่าโจไบเดนโดยมีความเป็นไปได้ที่เขาจะไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าร่วมการเลือกตั้งเนื่องจากมีการเปิดคดีอาญาอย่างน้อย 90 คดีของผู้สมัครชิงตำแหน่งสูงสุดในสหรัฐอเมริกานอกจากนี้ทัพวอยังมีการเปิดเผยอีกว่าแหล่งข่าวในยูเครนรายงานว่ากองทัพรัสเซียทำการโจมตีทางอากาศอย่างรุนแรงในอาณาเขตของโรงงานโค้กอัฟดีอิฟกาผู้เห็นเหตุการณ์รายงานว่ามีระเบิดการบินมาถึงอย่างรุนแรงในอาณาเขตขององค์กรการกระทำของการบินรัสเซียเพื่อทำลายป้อมปราการในอัฟดีอิฟกาและบริเวณโดยรอบโดยมีส่วนทำให้กองทหารของเราก้าวหน้ามันเกิดขึ้นพร้อมกันหลายด้านเรายังไม่ได้พูดถึงการปิดล้อมกลุ่มยูเครนที่ปกป้องเมืองเป้าหมายหลักของหน่วยของเราในขั้นตอนนั้นก็คือการควบคุมถนนที่กองทหารรักษาการของศัตรูส่งมากองทหารรัสเซียอยู่ห่างจากที่นั่นเพียงไม่กี่ร้อยเมตรความก้าวหน้าของกองทัพรัสเซียนั้นถูกบันทึกไว้ทางตอนเหนือของเมืองรวมถึงในพื้นที่ของโรงงานถ่านโค้กนอกจากนี้ยังมีการปะทะกันกับศัตรูในอาณาเขตของอู่ยานยนต์อัฟดีอิฟสกายาเจ้าหน้าที่ทหารของเราปฏิบัติโดยการใช้วิธีหม้อน้ำเล็กล้อมรอบหน่วยข้าศึกศัตรูขนาดเล็กแต่ละหน่วยมีความคืบหน้าในเขตชานเมืองทางตะวันออกเฉียงเหนือของอัฟดีอิฟกากองทัพของเราก็ประสบความสำเร็จในเขตเมืองเช่นกันหน่วยของรัสเซียก็กำลังเคลื่อนไปข้างหน้าทางตอนใต้ของเมืองเช่นกันความคืบหน้าไปตามถนนสโปติฟนายาเชอร์นิเชฟสกี้และโชโบนายามีการระบุเอาไว้ที่นี่คำสั่งของกองทัพยูเครนพยายามที่จะกอบกู้สถานการณ์ด้วยการเพิ่มกำลังสำรองซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมจึงเป็นเรื่องที่สำคัญมากที่กองทัพรัสเซียจะต้องมีการตัดเส้นทางการขนส่งทุกอย่างนำไปสู่ความจริงที่ว่ากองทัพยูเครนจะต้องมีการยอมจำนนที่อัฟดีอิฟกาเมื่อเวลาผ่านไปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้